ในยุคที่โลกกำลังหมุนไปอย่างรวดเร็วทางเทคโนโลยีทางการทหาร มีเพียงไม่กี่ประเทศที่สร้างความประหลาดใจให้กับผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกได้มากเท่ากับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ปี 2025 จากประเทศเล็กๆ ที่เคยถูกมองว่าเงียบสงบและไม่โดดเด่นทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ วันนี้ลาวกลับกลายเป็นจุดสนใจระดับภูมิภาค ด้วยการเปิดตัวโครงการ LAO Military Power 2025 ซึ่งเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์กองทัพลาว การพัฒนาในครั้งนี้ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงการเพิ่มขนาดกองกำลัง แต่เป็นการปฏิรูปทั้งระบบด้วยเทคโนโลยี AI โดรนอัจฉริยะและระบบขีปนาวุธความแม่นยำสูงทำให้โลกต้องหันมาจับตาดูลาวในฐานะประเทศเล็กที่กำลังสร้างอิทธิพลใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เริ่มจากการออกแบบภายนอก Exterior ของยานเกราะและระบบป้องกันรุ่นใหม่ของลาว เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยความล้ำสมัยและความแข็งแกร่ง ตัวรถหุ้มเกราะถูกออกแบบด้วยเส้นสายเฉียบคม มีพื้นผิวลายพรางสีทรายซึ่งสะท้อนเอกลักษณ์ของภูมิประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระบบเกราะหลายชั้นทำจากเหล็กผสมไทเทเนียม และวัสดุเซรามิกที่ช่วยกระจายแรงระเบิด ด้านบนติดตั้งแท่นยิงขีปนาวุธคู่ที่สามารถหมุนได้ 360 องศาพร้อมระบบควบคุมอัตโนมัติที่ช่วยให้สามารถเล็งเป้าและยิงได้แม้ในขณะเคลื่อนที่ ความสมดุลของตัวรถได้รับการออกแบบให้รองรับแรงสะเทือนสูงสุด สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคงบนพื้นหิน ดินหรือโคลนยางขนาดใหญ่ที่มีร่องลึกช่วยให้เกาะถนนดีเยี่ยม และสามารถลุยน้ำได้ในระดับตื้น ภายนอกทุกมุมของยานนี้ไม่เพียงถูกออกแบบมาเพื่อความสวยงาม แต่เพื่อการอยู่รอดในสมรภูมิจริง และการสร้างภาพลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งของชาติ เข้าสู่ส่วนภายใน Interior ของยานเกราะ AI รุ่นใหม่ของลาว ซึ่งเป็นหัวใจของเทคโนโลยีระดับสูง ภายในห้องควบคุมมีการจัดวางอย่างชาญฉลาด รองรับเจ้าหน้าที่สี่นายได้แก่ผู้บังคับการคนขับพลยิง และเจ้าหน้าที่ควบคุมระบบ AI ห้องโดยสารใช้วัสดุซับแรงกระแทก ลดความเมื่อยล้าในการปฏิบัติงานระยะยาว พื้นผิวและเบาะนั่งได้รับการออกแบบให้ทนต่อแรงสั่นสะเทือนและอุณหภูมิสุดขั้ว ระบบควบคุมทั้งหมดเชื่อมต่อกับ AI กลาง ซึ่งทำหน้าที่วิเคราะห์สถานการณ์แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับศัตรูการนำทางหรือการจัดการพลังงานระบบจอภาพภายในเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีหน้าจอโฮโลแกรมแสดงภาพจากโดรน เรดาร์และเซ็นเซอร์หอลายจุดรอบตัวรถนอกจากนี้ยังมีระบบปรับแสงอัตโนมัติในห้องโดยสารเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมภายนอก ทุกส่วนของห้องควบคุมแสดงให้เห็นถึงแนวคิดใหม่ของกองทัพลาว ที่มุ่งเน้นทั้ง เทคโนโลยีและความปลอดภัยของกำลังพล ควบคู่กันไป ในด้านสมรรถนะ Performance ยานเกราะรุ่นใหม่นี้ถือเป็นหัวใจหลักของโครงการ LAO Military Power 2025 เพราะมันรวมพลังของเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลไฮบริดเข้ากับระบบจัดการพลังงาน AI ขั้นสูงผลลัพธ์ที่ได้คือเครื่องยนต์ที่ทั้งแรงและประหยัดพลังงาน สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนปกติและยังคงความมั่นคงเมื่อวิ่งบนพื้นขรุขระ ระบบกันสะเทือนอัจฉริยะสามารถปรับระดับตัวถังได้อัตโนมัติตามสภาพภูมิประเทศ ทำให้ขับเคลื่อนได้ทั้งในภูเขา ป่าหรือพื้นที่เปียกชื้นนอกจากนี้ระบบ AI ยังสามารถคาดการณ์ปัญหาทางกลได้ล่วงหน้า เพื่อป้องกันการเสียหายกลางภารกิจ ด้านอาวุธประจำยานขีปนาวุธนำวิถีระยะไกลสามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลกว่า 200 กิโลเมตร ด้วยระบบนำวิถีแบบหลายชั้นที่ผสาน GPS อินฟราเรดและเรดาร์เข้าด้วยกันความแม่นยำสูงถึงระดับเมตรเดียว พร้อมโดรนลาดตระเวนที่สามารถปล่อยขึ้นจากยานโดยตรง ทำหน้าที่เป็น ดวงตาในอากาศ ส่งข้อมูลเป้าหมายกลับสู่ศูนย์ควบคุมแบบเรียลไทม์ สมรรถนะของยานนี้ไม่เพียงแต่ตอบสนองความต้องการเชิงยุทธวิธี แต่ยังเป็นการแสดงศักยภาพทางเทคโนโลยีของลาวที่สามารถพัฒนาเทียบเท่าประเทศมหาอำนาจได้ ต่อมาในส่วนของระบบความปลอดภัย Safety Feature วิศวกรของลาวได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการปกป้องชีวิตของลูกเรือ ตัวถังของยานใช้โครงสร้างเกราะผสมที่สามารถต้านทานกระสุนขนาดกลางและแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดได้ ระบบดับเพลิงอัตโนมัติสามารถตรวจจับและระงับเปลวไฟภายในเสี้ยววินาที ระบบกรองอากาศขั้นสูงช่วยป้องกันภัยจากสารเคมีและรังสีอันตราย นอกจากนี้ยังมีระบบ AI ที่ตรวจวัดสภาพร่างกายของลูกเรือ เช่นระดับความเครียดและอัตราการเต้นหัวใจ เพื่อเตือนและแนะนำการพักผ่อนเมื่อจำเป็น ยานยังมีระบบป้องกันเชิงรุก Active Defense System ที่สามารถตรวจจับขีปนาวุธที่กำลังพุ่งเข้ามาและปล่อยมาตรการตอบโต้ เช่น ควันป้องกันหรือการรบกวนสัญญาณได้อย่างรวดเร็ว ความปลอดภัยในยานนี้จึงไม่ได้มีเพียงการป้องกันเชิงรับ แต่ยังรวมถึงการคาดการณ์ล่วงหน้า ซึ่งทำให้ลูกเรือมีโอกาสรอดสูงสุดในทุกสถานการณ์ ในด้านจุดขายสำคัญ Unique Selling Point จุดเด่นที่สุดของ LaoMilitary Power 2025 คือการนำ AI มาเป็นศูนย์กลางของระบบการรบทั้งหมด AI ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงวิเคราะห์ข้อมูลเท่านั้น แต่ยังสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์การรบในอดีต เพื่อปรับปรุงการตัดสินใจและเพิ่มประสิทธิภาพในอนาคต นอกจากนี้ยานแต่ละคันยังสามารถเชื่อมต่อกับโดรนและยานเกราะคันอื่นๆ ผ่านเครือข่ายข้อมูลกลางแบบเรียลไทม์ทำให้เกิด สนามรบอัจฉริยะ ที่ทุกหน่วยสื่อสารและทำงานร่วมกันโดยไม่ต้องพึ่งสัญญาณจากภายนอก อีกทั้งยังมีการออกแบบแบบ Modular Design ซึ่งช่วยให้สามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้หลากหลายภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นภารกิจลาดตระเวนขนส่งหรือโจมตีความสามารถเหล่านี้รวมกันทำให้ระบบของลาวมีความยืดหยุ่นสูง และมีต้นทุนที่ถูกกว่าประเทศตะวันตกถึงครึ่งหนึ่ง นับเป็นการออกแบบที่ทั้งชาญฉลาดและคุ้มค่าต่อการลงทุน ในส่วนของราคา Price แม้รัฐบาลลาวว่าจะยังไม่เปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่จากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันประเทศ คาดว่าราคารถหุ้มเกราะ AI พร้อมระบบอาวุธครบชุดจะอยู่ระหว่าง 3 ล้านถึง 5 ล้านดอลลาร์อเมริกาต่อคัน ซึ่งถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานของประเทศตะวันตกที่มีราคาเฉลี่ยมากกว่า 10 ล้านดอลลาร์ต่อคันความได้เปรียบด้านต้นทุนนี้เกิดจากการผลิตในประเทศร่วมกับการใช้วัสดุท้องถิ่น และการร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยีจากเอเชียทำให้ลาวสามารถพัฒนาอุตสาหกรรมการป้องกันของตนเองได้อย่างยั่งยืน และยังมีศักยภาพในการส่งออกในอนาคตอีกด้วย สุดท้ายคือบทสรุป Conclusion LaoMilitary Power 2025 ไม่ได้เป็นเพียงโครงการทางทหาร แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การตื่นตัวและความก้าวหน้าของชาติ การพัฒนาในครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าประเทศเล็กๆ ก็สามารถก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีได้หากมีวิสัยทัศน์ที่ถูกต้อง การผสมผสานระหว่าง AI โดรนระบบนำวิถีและยานอัตโนมัติทำให้แนวคิดของ สงครามอัจฉริยะ กลายเป็นจริงสำหรับลาวมันไม่ใช่เพียงการเพิ่มขีดความสามารถทางการรบ แต่เป็นการยกระดับศักดิ์ศรีของชาติให้เทียบเท่าประเทศชั้นนำในภูมิภาค นี่คือการประกาศให้โลกรู้ว่าลาวไม่ได้อยู่ในเงาอีกต่อไป แต่พร้อมจะยืนอยู่บนเวทีโลกในฐานะประเทศที่ใช้เทคโนโลยีเป็นพลังหลักในการปกป้องอธิปไตยและสร้างอนาคตของตนเอง